สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวัน พุธนะครับที่หนึ่งนะครับเดือนตุลานะครับโอ้เข้าเดือนสิบนะครับ ย่างเข้าเดือนสิบนะครับในช่วงวันนี้ วัน เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะอ่าเรียกว่าวันโชคลาภนะครับของใครหลายคนนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญในช่วงวันนี้ครับเดี๋ยวค่อยบอกเลขของ เลขมงคลครับแต่วันนี้ไม่มีเรื่องงามยามดีนะ วันนี้ดาวพระจันทร์เขาย้ายนะครับไปอยู่ในราศีมังกรนะฮะพระจันทร์เลขสองนะครับย้ายไปอยู่ราศีมังกร เขาเรียกว่าโคจรอ่อนพลังนะครับ พลังของพระจันทร์คือพลังของความสดชื่นแจ่มใส พลังของการดูแล take care ใครๆ หรือพลังในการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะครับในเมื่อดาวมันอ่อนแรงอ่อนพลังนะครับในช่วงนี้ก็จะ จะช่วยเหลือใครได้ไม่มากนักนะฮะในช่วงวันสองวันนี้หรือแม้แต่อารมณ์มันจะสวิงแรงนะครับ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์เป็นพิเศษนะฮะ บางทีอารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์มันใจหวิวใจหายครับนี่ครับคือมันจะ ถูกเร่งงานเรื่องอารมณ์เป็นพิเศษนะครับในช่วงนี้นะ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์กันหน่อยนะครับบางทีมันก็มี เหตุปัจจัยทำให้อารมณ์เสียง่ายหรืออารมณ์เครียดกังวลง่าย หรือมีปัญหาเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายหรือจิตตกจิตดิ่งนะฮะหรือเจอคำพูด หลักๆส่วนใหญ่นะเท่าที่เห็นนะครับ ดาวพระจันทร์อ่อนแรงอ่อนพลังที่ไหลปุ๊บ มันจะเซนซิทีฟในเรื่องคำพูดเวลาเจอคำพูดของแฟน พูดไม่ดีหรือพูดทำร้ายจิตใจนะครับมันจะจิตดิ่งวิวนะฮะ บางคนโมโหทะเลาะกับแฟนเลยนะครับหรือบางคน ไม่ทะเลาะนะฮะแต่ว่าซึมเศร้าแทน จิตตกแทนก็มีนะครับ ฉะนั้น สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องอารมณ์นะครับในช่วงนี้เป็นพิเศษนะฮะ รวมถึงนะครับในช่วงนี้นะครับเรียกว่ามุมดาวพระจันทร์นะครับโคจรสัมพันธ์ ในมุมพระจันทร์คือเรื่องของครอบครัวนะพระจันทร์คือบ้านครอบครัว มันมีเรื่องความขัดความขัดแย้งนะครับกับคนในครอบครัวหรือแม้แต่ คนในบ้านคนในครอบครัวคนในครอบครัวป่วยไข้ไม่สบายนะฮะ นี่คือหลักๆที่มีโอกาสพบเจอนะครับก็ต้อง ระมัดระวังกันที่สุดนะครับ แล้วอีกประการต่อมาครับในช่วงนี้ มุมดาวอังคารกับดาวพุธนะครับที่มันสัมพันธ์กันในมุมของ วาจาร้ายนะหรือว่าช่วงนี้ ดาวอังคารกับดาวพุธถ้าในนิทานชาติเวร มันเป็นนิทานของโหราศาสตร์ก็นะครับ เมื่อดาวคู่นี้เจอกันปุ๊บ มันมักจะมีเรื่องหนักอกหนักใจนะครับ มันเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะ เจอเรื่องอะไรที่อยู่ๆก็มีปัญหาขึ้นมาแล้วหนักใจ ทำให้นอนไม่หลับนะครับนี่แหละตัวนี้นะครับเพื่อนๆต้องระมัดระวังและคอยป้องกันอย่าทำอะไรที่ไม่ถูกควร อย่าทำอะไรที่ซิกแซกอย่าทำอะไรที่ มันผิดต่ออะไรก็ตามนะฮะมันจะเป็นเรื่องใหญ่ นะครับโอเคนะครับช่วงนี้ หลายคนกำลังเจอเรื่องหนักอกหลายคนเจอมาแล้วหรือกำลังแบกอยู่ หรือหลายคนมีกลิ่นไม่ดีก็คือทำท่าจะเจอเรื่องหนักอกหนักใจที่ต้องเป็นเดอะแบกที่ต้อง ทำท่าจะเครียดกังวลนอนไม่หลับนะครับนี่ฮะเดี๋ยวรู้รู้รู้ดวงนะฮะก็เตรียมป้องกันเอานะครับ ต่อมาครับเลขราศีมงคลครับมีดังนี้ฮะ มีเลขแปดนะครับ มีเลขเจ็ดนะครับ ต่อมามีเลขสี่นะฮะและสุดท้ายครับมีเลขเก้านะฮะ แล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่ามักไม่ค่อยจะใช้กันนะครับ คือเลขสามนะฮะ แล้วก็เรื่องของสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือ สีดำนะฮะ สีต่อมาคือสีม่วงนะครับ สีต่อมาครับที่ใช้ได้ดีคือสีเขียวนะครับและสีสุดท้ายนะฮะ คือสีเทานะครับ ส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้ คือสีชมพูนะครับ รวมถึงทิศทางซ้ายขวานะครับ วันนี้ก็ให้เลือกฝั่งซ้ายนะครับ และถ้าต้องดูเรื่องทิศทางบนล่างถ้าต้องเลือกหรือต้องตัดสินใจนะครับ วันนี้ให้เลือกด้านบนนะครับดังนั้น วันนี้ทิศทางซ้ายขวาถ้าต้องเลือกให้เลือกที่ด้านซ้าย ถ้าบนล่างต้องเลือกให้เลือกด้านบนนะครับ นี่คือจังหวะ โอกาสนะครับที่ สามารถเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเรานะครับถ้าจำเป็นต้องเลือกแต่ถ้าไม่จำเป็นต้องเลือกก็โอเคก็ ใช้ทิศทางตามปกติของเราไปนะครับ โอเคนะ เพื่อนๆครับในช่วงนี้ครับ ดาวศุกร์นะครับที่เขา โคจร เจอดาวเสาร์นะครับ เพื่อนๆจำไว้เลยนะครับว่าเมื่อไหร่ที่ ดาวศุกร์เจอเสาร์นะครับ ช่วงนั้นนะฮะ เรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับความรักและเงินมันจะปะทุขึ้นมานะครับ ใครที่คดโกง ใครที่มีปัญหาเรื่องเงินนะครับมันจะถูกเร่งปฏิกิริยาให้ เกิดเรื่องนะครับในช่วงดังกล่าวแปลว่าถ้าใครคดโกงใครที่ ทำอะไรซิกแซกนะครับเดี๋ยวจะถูกจับได้อันนี้ต้องระวัง รวมถึง จะต้องระวังหรือเปล่าก็คือระวังอย่าไปทำแต่แรกแล้วกันนะฮะ รวมถึงความรักนะครับดาวศุกร์สัมพันธ์กับดาวเสาร์จนถึงวันที่สิบเอ็ด ตุลานะครับ มันก็เหลืออีกนะฮะไม่กี่วันละอีกสิบวัน ที่ดาวศุกร์ยังมีอิทธิพลนะฮะในเรื่องของเงินทองที่จะมันจะทำให้เราช็อต หรือทำให้เรามีแต่รายจ่าย ทำให้คนอื่นคนรอบด้าน มาขอความช่วยเหลือ เรื่องเงินทองหรือหยิบยืม จริงๆเป็นช่วงที่ศุกร์กับเสาร์เจอกันเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่คนหยิบยืมกู้ยืมกันมากที่สุดนะ เพื่อนเจอใครที่มายืมยังครับ ถ้ายังไม่เจอ เหลืออีกสิบวันนะฮะ <laughs> อาจจะเจอในช่วงสิบวันนี้ก็ได้ หรือแม้แต่ตัวเราเองนะฮะไปกู้ยืมใครนะฮะเออช่วงนี้มันก็จะมีเหตุให้ต้องไปกู้ยืมใครนะฮะมีสองแบบที่ปริมาณของคนกู้จะเยอะมากในช่วงนี้แล้วก็ปริมาณของคนที่ ถูกยืมจะเยอะมากเช่นเดียวกันครับในช่วงนี้นะครับก็เตรียมตัวไว้นะฮะ เตรียมตัวคือถ้าเราจำเป็นต้องช่วยก็เตรียม แบ่งสัดส่วนที่ต้องช่วยนะฮะหรือเงินทองหรือว่าถ้าจำเป็นที่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากใครก็เตรียมรับมือความการปฏิเสธเหมือนกันนะฮะเออไม่ใช่ได้ทุกคนนะครับฉะนั้นปัญหาหลักๆในช่วงสิบวันนี้จากนี้ไปคือ เรื่องเงินแล้วก็เรื่องความรักนะฮะ ถ้าเราดูเรื่องความรักนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนรู้ไหมว่า ช่วงนี้คนช้ำรักกันเยอะนะครับหรือทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนกันเยอะนะฮะ มันทะเลาะแบบอึดอัดนะครับมันอาจจะยังไม่ทะเลาะแบบแตกเลิกลาหย่าร้างแต่ว่า มันอึดอัดขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วมันจะนำพา ไปสู่การตัดสินใจ เรื่องสำคัญสำคัญเกี่ยวกับชีวิตคู่และครอบครัวเรื่องความรักนะครับจากนี้ไปนะฮะ ฉะนั้นเพื่อนก็ต้องระมัดระวังนะครับเป็นพิเศษนะ อะไรก็ตามที่คิดหรืออะไรก็ตามที่ ต้องพบต้องเจอนะครับในช่วงนี้ไปนะฮะ ก็ให้รู้ว่ามันจะมีเหตุให้สะเทือนใจหรือว่า กระทบอารมณ์นะฮะเรื่องความรักฉะนั้น ผมเคยทำคลิปนะครับในเรื่องของ สิบวิธีแก้รักช้ำหรือสิบวิธี แก้ช่วงดาวความรักเสีย มันทำอะไรในรูปธรรมได้บ้าง รูปธรรมก็คือ เราควรทำอะไรในช่วงนั้นบ้างนะฮะสิบข้อนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าอยู่คลิปไหนแต่ว่า ก็ น่าจะลงไปเมื่อ ประมาณประมาณยี่สิบวันที่ยี่สิบต้นๆนะฮะเออ ลงไปนานแล้วนะฮะ ลงไปในสัปดาห์ก่อนแล้วนะครับ วิธีแก้ดวงช้ำรักนะครับแบบเป็นรูปธรรม จริงๆมีสองแบบครับแบบสายมู ก็คือไหว้ อธิษฐาน ต้องไปไหว้ที่ไหน ต้องไหว้เทพองค์ใดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อแล้วก็ความรู้สึกนะครับแต่ถ้าในมุมรูปธรรม เราควรทำอย่างไรกับแฟนในช่วงนี้ เราควรจะปฏิบัติตัวควรคิดควรมีกุศโลบายหรือมีวาทศิลป์ทำอย่างไร ให้ความรักมันดีขึ้นนะครับ ก็เล่าในเรื่องเหล่านี้นะครับ โอเคนะฮะจำเป็นนะเพื่อนๆช่วงสิบวันนี้อย่าไปทะเลาะกับแฟน คือถ้าทะเลาะเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆ ปกติไม่มีอะไรแต่ถ้าทะเลาะช่วงนี้ เรื่องเดียวกันเนี่ยฮะมันบานปลายโหวุ่นวายมากนะครับมันวุ่นวายวุ่นวืนเลยนะฮะก็ต้องระวังกันนะครับ รวมถึงถ้าใครที่ช่วงนี้ มีความทุกข์กังวลหรือไม่สบายใจ มันยังมีข้อดีฮะดาวผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวเพื่อนๆครับ ประมาณวันที่สิบสองนะฮะ ดาวพฤหัสเขาจะย้ายนะครับ เดือนตุลานี่แหละ ปกติพฤหัสนะครับเขาหนึ่งปีเขาถึงย้าย หนึ่งราศีนะฮะ แต่ช่วงนี้เดือนพฤษภาที่ผ่านมาเขาเพิ่งย้ายถูกไหมเออพฤษภาดาวใหญ่ย้ายสามดวง พฤหัสก็คืออยู่ในช่วงนั้น ปกติต้องพฤษภาปีหน้าเขาถึงย้ายนะครับแต่รอบเนี้ย ดาวพฤหัสเขาขับเร็วมากนะฮะเขามาแรงแซงทางโค้งนะครับเข้า สู่ราศีอื่นก็คือราศีกรกฎ ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะครับ ไอพฤหัสคือพฤหัสคือไอเดียปัญญา มันจะกลายเป็นว่าเออจากนี้ไปนะฮะ ดาวปัญญาจะสว่างจ้า ใครที่ทำไม่ถูกไม่ควรจะถูกสั่งสอนและถูกเปิดเผย ดาวแห่ง คุณธรรมนะฮะหรือดาวแห่งธรรมะนะครับดาวแห่งสิ่งดีๆอันเป็นมงคล จะต่อต้านอธรรมได้เต็มที่นะครับ เหมือนติดอาวุธ ให้ ผู้ที่มีอำนาจในการจัดการเรื่องไม่ดีนะฮะเออก็จะ จัดการเรื่องที่ไม่ถูกไม่ควรไม่ดีนะครับอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรหรือใครที่ไม่โอเค ก็จะโดน เร่งงานจากนี้ไปนะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่ากันว่าโอเคมารอบนี้ เข้ามาช่วยให้ชีวิตและหลายคนดีขึ้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องดาวพฤหัสย้ายสิบสองนี้ ขอบคุณ Super Thanks ครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมขอบคุณเพื่อนที่ เข้ามาเจอกันนะฮะแล้วขอบคุณเพื่อนที่เข้ามา support ดูแล ช่องของเรานะครับ ดูดวงสิบสองราศีครับ ราศีตุลครับราศีพิจิกครับแล้วก็ธนูฮะเรื่องที่ตุลครับ วันนี้ภารกิจครับคนตุลนะฮะงานเดินหน้าครับปัญหาแก้ไขได้นะครับ วันนี้นะครับมุมดาวอย่างนี้ที่เห็นและก็เด่นชัดคือช่วงนี้จะมี เรื่องปัญหาของคนอื่น จะวาน ให้เราช่วยนะครับหรือบางที หัวหน้านะฮะโยนงานที่ <coughs> คนอื่นทำไม่ได้ก็จะโดนครับฉะนั้นราศีตุลเป็นราศีที่ ดวงช่วงนี้เจ้านายนึกถึงบ่อยนะครับ ก็โอเคผลงานดีนะครับแล้วก็ความสามารถศักยภาพเราออกมาได้เต็มที่นะครับ <coughs> ผมได้ดูว่าช่วงนี้นะครับ <coughs> มันเป็นช่วงที่มุมดาวต่างๆเกี่ยวกับงานสำเร็จ คนช่วยเหลือมีเราถูกวานให้ไปช่วยสำเร็จนะครับก็โดยรวมก็ถือว่ามีเรื่องดีๆหลายเรื่องเพียงแต่ว่าช่วงนี้อารมณ์มันจะหงุดหงิดง่ายนะครับฉะนั้นถ้าต้องระมัดระวังคืออารมณ์นะครับช่วงนี้ตาของขวางหน่อยนะครับขี้รำคาญ หรือหงุดหงิดกับใครบางคนนะครับช่วงนี้ต้องใจเย็นๆนะ ทำหน้าที่ของเราไปนะครับไม่ต้องไปมองอะไรใครมากนะครับ ถ้ามีปัญหาค่อยๆแก้ไปทีละเรื่อง ต่อมาเรื่องของ การเงินครับช่วงนี้ค่าใช้จ่าย บ้านครอบครัวนะครับมานะฮะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านครอบครัวค่าใช้จ่ายจุกจิกเข้ามา ข้อดีคือสามารถจะหมุนช็อปใช้สำเร็จอ่าหมุนเงินทันนะ ให้สบายใจเรียกว่า พอจะหมุนพอจะใช้ หรือพอจะแก้ปัญหาเรื่องของเงินนะครับช่วงนี้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ ข้อดีอย่างคือได้ซื้อของถูกใจนะครับ มีโอกาสที่ได้ซื้อของที่อยากได้มีโอกาสที่จะได้เงินนะที่เราต้องการนะครับใครที่ช่วงนี้ค้าขาย มีเกณฑ์ทำกำไรพิเศษครับถึงแต่ว่า มันอาจจะไม่ใช่แบบเงินก้อนใหญ่ แต่อย่างน้อยใครค้าขาย มันเหมือนกับกำไรแบบน้ำหยดลงหินนะครับมาหลายๆที่หลายๆทาง มันจะค่อยๆเพิ่มคูณขึ้นนะครับมันจะไม่โอ้โหออเดอร์ใหญ่เลยนะครับ มันจะเก็บได้ผสมน้อยในช่วงนี้นะครับ และประการต่อมาครับ ความรักครับ คนโสดช่วงนี้ดูดีนะฮะ คือโสดคุยกับใครนะฮะช่วงนี้ก็ เรียกว่าดีเป็นพิเศษนะฮะช่วงนี้นะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะ ดาวความรักช่วงนี้ดวงเด่นนะครับ พึ่งพาอาศัยได้ ไหว้วานช่วยเหลือได้นะครับหรือว่ามีเรื่องอะไรที่ พอจะ วานให้ช่วยวานให้แก้หรือเป็นที่ระบายเป็นที่ปรึกษาดีมากนะฮะ ดวงสุขภาพร่างกาย เจ็บคอ ร้อนในมีเสมหะแล้วก็ระวังเป็นหวัดนะครับท่านเนยสวครับ จุดเสียในท้องลมกดแก๊สเยอะอาหารจะทำให้ป่วยได้นะครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะฮะมีเรื่องดีๆให้ชื่นใจหรืออย่างน้อยพออยู่ใกล้แล้วก็จะมีพลังเป็นพิเศษแล้วก็ช่วยเหลือเขาบางเรื่องได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีสดใสใบหน้าสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมครับ ต่อมาพิจิกครับ งานภารกิจต่างๆ ช่วงนี้จะยุ่งๆนิดนึงนะฮะ มีงานด่วนเข้ามาภารกิจฉับพลันเข้ามา เจอเรื่องที่ต้องคิดต้องทำต้องเคลียร์นะครับหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันช่วงนี้ค่อนข้างจะ มีกิจกรรมหลากหลายอย่างเยอะจริงๆนะครับ ข้อดีคือพอจะหมุนช็อปใช้ได้ ข้อดีคือจะแก้ปัญหาสำคัญสำคัญสำเร็จ ข้อดีคือจะจัดการกับอุปสรรคต่างๆนานาได้ด้วยดีนะฮะฉะนั้นก็ บอกก่อนว่าช่วงนี้นะครับ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ การเงิน มุมดาวเกี่ยวข้องกับการงาน มุมดาวเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา มุมดาวเกี่ยวข้องกับการวานให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือหรือว่าใครเข้ามาช่วยเหลือนะครับสำเร็จนะครับ ช่วงนี้ speed งานได้อยู่นะครับ งานมันจะเร่งเร็วมาก แต่ต้องระวังมันมีเรื่องการเปลี่ยนแผนนะมันก็มีนะฮะ หรืองานด่วนฉับพลันแทรกเข้ามานะครับ แสดงว่าผลงานต่างๆเราทำได้ดี เพียงแต่ว่าบางอย่างมันจะควบคุม control ยากนิดนะครับไม่ไม่แบบ มีอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะฮะก็ต้องระวังครับมีงานด่วนฉับพลันอะไรพวกนี้เข้ามามันก็ ทำให้แผนเรา มันเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างวันนี้ก็มีอารมณ์แบบนี้นะครับข้อดีคือมันเคลียร์แก้ได้หมดคือไม่ใช่แบบราบรื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าผลงานน่าพอใจครับ สุขภาพร่างกายนะครับระยะนี้ระวังเป็นหวัดเป็นไข้ท่านในวัยโซครับอาการปวดหลังข้อบ่าไหล่กรดไหลย้อน มุมดาวเกี่ยวกับเงินทอง ที่ค่าใช้จ่ายหลักๆมันเป็นเรื่องของเตรียมการเดินทางนะฮะ ค่าใช้จ่ายจุกจิก ก็เข้ามาพอสมควร รายรับที่คาดไม่ถึงก็มีเข้ามาด้วยนะฮะแต่อย่างน้อยก็ดีตรงที่ใครค้าขายก็มีโอกาสทำกำไรพิเศษได้นะครับ มุมดาวช่วงนี้การเงินมันจะหมุนเกี่ยวกับครอบครัวเป็นพิเศษ ค่าใช้จ่ายคาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายปุบปับค่าใช้จ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามานะครับอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ มุมดาวสุขภาพร่างกายผมเตือนอย่างคือคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายระวังมันจะติดเชื้อกันได้ง่ายนะครับ แล้วก็เรื่องของ ความรักนะครับคนโสดครับใครที่โสดเนี่ยรู้สึกดีกับใครชอบใครต้องคุย มีโอกาสคุยและสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ฮะก็เรียกว่าคนโสดช่วงนี้ดวงเด่นนะครับมีอะไรที่พึ่งพาไหว้วานหรือว่าพอจะคุยเรื่องสำคัญสำคัญระหว่างกันได้นะฮะแต่ว่าคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักนะครับในช่วงนี้ ดวงแฟนจะยุ่งๆเหมือนเดิมอีกนะฮะ ภารกิจอะไรไม่รู้ฮะจุกจิกเต็มไปหมดนะครับมันก็เจอบ้างไม่เจอบ้าง คุยช่วงนี้ก็จะ กลางๆเนาะมันก็ไม่ได้แบบ แย่ลงแล้วมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะฮะความรักมันก็กลางๆแล้วกันนะครับ พยายามช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือว่า ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบแต่ในช่วงระหว่างวันให้บ่อยขึ้นนะมันจะดีมากๆนะครับเป็นห่วงเป็นใยกันบ้าง แล้วก็ เรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับมีเรื่องดีๆฮะแต่ว่าลูกหลานก็จะมาปรึกษาบางเรื่องเราบ่อยนะฮะช่วงนี้นะครับมีเรื่องที่เขาเกิดปัญหาละวานให้ช่วยหรือว่าเป็นที่ระบายนะครับ แล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าแต่งหน้าแนวเข้มหรือจัดเต็มได้เต็มที่นะฮะ ต่อมาชาวราศีธนูครับ ภารกิจงานเด่นครับเคลียร์แก้ปัญหาเรื่องสำคัญได้ อะไรที่ต้องทำสามารถทำได้ดีใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลใจไม่สบายใจก็ทำได้สำเร็จนะครับ การแก้ปัญหาเรื่องยากง่ายมันก็ดีนะฮะเพื่อนๆครับในระยะนี้สิ่งที่ ต้องเตือนนะครับคือเรื่องคน ระมัดระวังเรื่องคนเป็นพิเศษครับ ช่วงนี้จะเจอคนขัดแข้งขัดขาขัดคอ เจอคนพูดไม่เข้าหูเจอคนที่ทำให้เราเดือดร้อนอะไรคือมันจะมีเรื่องคนเข้ามานะครับก็เตือนเรื่องนี้ด้วย ข้อสำคัญระยะนี้คือการเจรจาครับช่วงนี้ ระมัดระวังอย่างนึงคือคุยกับใครนะฮะจะเจอคนที่ พูดอย่างทำอย่างนะครับแล้วก็อารมณ์ พาให้เราอารมณ์หงุดหงิดง่าย ช่วงนี้คำพูดคำจา บางทีมันแรงนะฮะทำให้คนเขาเข้าใจผิดนะฮะอันนี้คือสิ่งต้องระมัดระวัง ข้อดีครับในช่วงนี้ฮะ คือทำอะไรก็ตามจากนี้ไปนะครับมีคนช่วยและมีความเฮงนะฮะปัญหาต่างๆดูวุ่นวายคาราคาซังเอ๊ยยังไงดีอยู่แก้ได้ครับฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆเรียงลำดับดีๆอะไรควรทำก่อนหลังนะฮะจำเป็นมากนะครับ เพราะเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้อาจจะมีภารกิจยุ่งๆเยอะๆหลายเรื่องนะครับมันก็ทำให้เรา กังวลใจอยู่บ้างนะครับสุขภาพร่างกายระวังร้อนในปวดหัวเจ็บคอที่ในวัยโซครับรังปวดหลังคอบ่าไหล่ระวังกรดไหลย้อน ข้อสำคัญระยะนี้สิ่งที่เห็นและเด่นชัดนะครับช่วงนี้คือ เรียกว่าเงินทองใครค้าขายขายดีครับมีโอกาสทำกำไรพิเศษมีอะไรที่ได้ฟลุกๆนะฮะ วันนี้โดยรวมเรื่องของการเงินและการหมุนเงินและการช็อปการใช้ถือว่าน่าพอใจเลยนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่ใครค้าขายครับลูกค้าเก่าๆกลับมานะฮะ ก็ถือว่าโดยรวมเรื่องของเงินทองและการหมุนการช็อปการใช้ ถือว่าน่าพอใจนะครับ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักนะฮะคนโสดครับช่วงนี้ความรัก ถือว่าเด่นนะฮะดวงโสดชอบใครให้คุย ช่วงนี้เสน่ห์ยังโอเคอยู่เวลาคุยคนจะรู้สึกดีชอบแล้วก็มีโอกาสที่จะ สานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ฮะส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วดาวความรักช่วงนี้เด่นนะครับ มีเรื่องอะไรที่แบบ วานให้ช่วยวานให้แก้หรือว่าพอจะพึ่งพาอาศัยหลายๆอย่างได้ฮะแต่ว่าช่วงนี้ดาวความรักมันจะมีประเด็นอารมณ์และคำพูดจะแรง ฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจานะบางทีมีเหตุปัจจัยให้แบบขุ่นเคือง ปากจะแรงปากจะไวต้องดึงคำพูดและสติดีๆ ถ้าต้องพูดเพื่อ ทำให้ใคร ร้อนใจเหนื่อยใจ ก็ไม่ต้องพูดดีกว่านะครับโอเคนะแล้วก็ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นทูโทนสองสีครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้า ใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอม และ สำคัญช่วงนี้ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอดีครับ มีเรื่องให้ชื่นใจ มีเรื่องให้สบายใจเออมีเรื่องให้สุขใจนะครับหรือถ้ามีปัญหาจะแก้ได้ไวนะฮะแต่เตือนอย่างครับสุขภาพร่างกาย ช่วงนี้ระวัง อาหารการกินทำให้ป่วยนะครับระวังกรดไหลย้อนครับท่านในวัยสวครับ ช่วงนี้ระวังเรื่องของเป็นหวัดเป็นไข้แล้วก็โรคประจำตัวนะครับใครเป็นเบาหวานความดันไมเกรน save save ร่างกายด้วยนะครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับเพื่อนๆครับเดินทางปลอดภัย มีสิ่งดีๆให้ กับชีวิตตัวเราและคนในครอบครัวนะครับเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ